ครับก็สวัสดีนะครับผมก็หมอรุยนะครับทันตแพทย์ภูมิชายจิตรลักษณ์ปัจจุบันก็เป็นทันตแพทย์อยู่โรงพยาบาล ในจังหวัดสุพรรณบุรีครับผม
โอเคเอ่อหมอชมาพรค่ะ เอ่อเป็นทันตแพทย์เอกชนก็เป็นเจ้าของคลินิก ในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
เอ่อ ก็ ก็คิดว่าที่คือคือคอร์สเนี้ยก็เป็นคอร์สที่สอนเกี่ยวกับหลักสูตร All on นะครับผมก็คิดว่ามันก็ตอบโจทย์ในคนไข้ที่ คนไข้ที่สูงอายุมากขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับผมแล้วก็เลยมีคนไข้ที่มีความต้องการที่จะรักษาเกี่ยวกับการรักษาเอ่อ all on four all on six มากขึ้นก็เลยคิดว่าคอร์สนี้เป็นการตอบโจทย์ในการรักษา
อืมสำหรับพี่คือ เคยไปฟังคอร์สเลคเชอร์ on จาก คอร์สอื่นๆมาบ้างแล้วแต่ว่าเป็นสั้นๆนะนะคะแล้วก็ทำให้มีความรู้สึกอืมเราทำได้เพราะว่าเราก็เคยทำรากเทียมมาเยอะพอสมควร ประกอบกับมีคนไข้เข้ามาพอดีแล้วก็คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ได้ทำคนไข้จริงอันนี้เป็น สำหรับหมอที่มีประสบการณ์ จะรู้ว่าการทำคนไข้จริงอ่ะมันมีรายละเอียดอะไรเล็กๆน้อยๆมีสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดได้เพราะฉะนั้นการได้ทำจริงเนี่ย คิดว่ามีประประโยชน์มากค่ะ ของพี่เหรอของของพี่หลายสิบปีแล้วตอนตอนนั้นทำให้กับญาติเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่แต่ว่าเป็น immediate ด้วยในครั้งแรกเลยนะคะก็ ซักซ้อมมาอย่างดี ไม่ตื่นเต้นค่ะ
อย่างผมเมื่อ รากเทียมตัวแรกก็ประมาณห้าปีที่แล้วนะครับห้าปีที่แล้วก็ตอนนั้นก็มีความตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าก็ต้องเตรียมตัวต้องเตรียมความรู้นะครับในการผ่าตัดเพราะว่าจริงๆเราก็เป็นหมอพรอสนะครับผมแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีมีความชำนาญทางด้านการผ่าตัดทางด้านศัลย์นะครับนะก็ต้องเตรียมความพร้อมทางด้านความรู้แต่ก็โชคดีตอนนั้นก็มีอาจารย์ที่ดูแลอย่างใกล้ชิดก็เลยผ่านครั้งแรกมาได้ครับผม คือพอดีผมรักษาคนไข้มามา ทำรากเทียมมาระยะหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเออ มันก็มีมี จิ๊กซอว์บางตัวที่หายไปนะครับก็คิดว่ารู้สึกเออก็คิดว่าการมาเรียนคอร์สเนี้ยแหละเป็นเป็นเป็นจิ๊กซอว์ที่จะมาเติมเต็มก็เลยตัดสินใจที่จะมาเรียนคอร์สนี้ก็เติมเต็มในการรักษาให้เป็นองค์รวมมากขึ้นครบมากขึ้นครับ
อืม ก็ก็พร้อมค่ะไม่ใช่ว่าไม่พร้อมพร้อมแล้วถึงได้มาเรียน อืมของเคส All on four นะไม่ไม่ใช่รากเทียมเฉยๆ คือถ้าเคส All on four เนี่ยมันมันไม่มีความกลัวละเพราะว่าเราปักรากเทียมมาพอสมควรแล้ว แล้วก็ All on four ไม่ได้มีความยากในเรื่อง วิธีการปักหรืออะไรยังไง แต่มันมันเป็น ส่วนรายละเอียดที่เราจะต้อง concern มากกว่า
ผมคิดว่าโดยส่วนตัวผมก็ยังมีคงมีความกลัวอยู่แต่ว่าในในในทุกๆการทุกๆ operation ที่ยากทุก operation ที่เราไม่เคยทำเนี่ยเรามีความกลัวที่จะทำในครั้งแรกอยู่แล้วแต่ผมคิดว่าการการเตรียมตัวการมีความรู้การมี coaching ที่ดีการมีคนที่ดูแลอย่างใกล้ชิดเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยให้เราข้ามผ่าน จุดนั้นไปได้ข้ามข้ามผ่านครั้งแรกของเราไปได้
อืมอืมใช่ที่ที่บอกว่าไม่กลัวอีกอย่างหนึ่งก็เพราะว่าเราเชื่อมั่นใน coaching ของเรา
อย่างผมเอ่อถ้าจะให้คะแนนคือคิดว่าคงจะเป็นคะแนนของความมั่นใจที่ที่เรามั่นใจมากขึ้นเอ่อเดิมก่อนหน้านี้เราไม่เคยเปิด flap ทำ operation ที่ใหญ่เอ่อ full arch ตอนนี้เราก็สามารถที่จะเอ่อกล้าที่จะเปิด flap full arch มากขึ้น ในการผ่าตัดอะไรเงี้ยครับผมก็มีความมั่นใจคะแนนมากขึ้นในความมั่นใจในส่วนนี้ ถ้าเป็นคะแนนความมั่นใจ
อืม คะคะแนนความมั่นใจ หรือหรือประเมินคะแนนความสามารถของเราเองในการที่จะทำ
ก็ได้อันนั้นก็ได้
อืม โอเค เอ่อ น่าน่าน่าจะบอกว่าเป็นคะแนนใน ในในการที่จะคิดว่าจะทำยังไงมากกว่าว่าจะทำยังไงเอ๊ะจะเปิด flap ดีหรือจะไม่เปิด flap ดีแล้วก็ได้เห็นเคสของเพื่อนๆหลายๆคน เอ่อ เห็น complication ด้วยเห็นอะไรหลายๆอย่างคิดว่าทำให้ กระตุ้นการการคิดหาเหตุผลหรือการแก้ปัญหาของเรามากกว่า
คือผมว่า concept ในการรักษาเนี่ยครับมันก็มีในส่วนของรากเทียมมันก็มีหลายๆอย่างมีหลายๆ concept ในแต่ละ คนเนี่ยก็มี concept ที่แตกต่างกันไปในแต่ละอาจารย์ก็มี concept ที่แตกต่างกันไปแต่ผมก็รู้สึกว่าสิ่งที่อาจารย์ให้อย่างหนึ่งก็คือคำพูดของอาจารย์ก็คือก็จะบอกว่าเราก็ต้องเรียนรู้ตลอดเวลา เราไม่รู้หรอกว่าเมื่อก่อนเป็นยังไงหรือบางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าว่าที่ว่าว่ามันมีแบบนี้อยู่เราก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆอันนี้ครับก็คือเหมือนเป็นการเปิดโลกเปิดความรู้ใหม่ๆให้กับเรา
อืม อืมไม่ไม่ได้เป็นคำพูดนะแต่เป็นเป็นลักษณะของอาจารย์เองมากกว่าว่าอาจารย์เนี่ย เอ่อกระตือรือร้น หาความรู้ใหม่ๆหาเทคนิคใหม่ๆหรือคิดแก้ปัญหาในในในแต่ละขั้นตอนเนี่ยเอ่อ ค่อนค่อนข้างข้างตลอดเวลา เพราะฉะนั้นทำให้มีความรู้สึกว่า เอ้ย ทุกอย่างมันมันไม่อยู่นิ่งนะ มันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็การการแก้ปัญหาเนี่ยเป็นเป็นส่วนหนึ่งของการทำงาน
ใช่ก็ทุกทางเวลาทำงานมันก็ต้องเจอปัญหาหรือว่า เอ่อเจอภาวะแทรกซ้อนเจอในสิ่งที่เราไม่คิดอืมอันเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่ได้ประโยชน์จากจากจากการทำงานการได้ลงมือปฏิบัติจริงๆได้มากกว่าแค่มานั่งฟังเลคเชอร์หรือนั่งการทำแค่เวิร์กช็อปในตัวโมเดลแค่นั้น
ใช่ ใช่แล้วอาจารย์อาจารย์ก็คือ เอ่อเปิดเปิดกว้างคือ ให้ให้เห็นในทุกมุมทั้งดีและร้าย
อืม
ไม่ใช่ไปนั่งเลคเชอร์แล้วก็เห็นแต่สิ่งดีๆที่ตรงตามทฤษฎีทุกสิ่งอย่างอัน
อืมหรือมี concept อื่นๆอะไรก็สามารถนำมาถกนำมาเอ่อพูดคุยได้ว่าเออแล้วอาจารย์มีความคิดยังไงกับ concept แบบนี้หรือมีประสบการณ์ยังไง
อ่า
เอ่อว่าเอ่อในว่ามี concept อื่นๆในการทำ all on ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ต้องบอกว่าเอ่อสิ่งที่ได้มากที่สุดก็คือประสบการณ์ของอาจารย์
ครับผม ก็ก็จริงๆผมก็เอ่อก็อยากจะบอกว่ายินดีด้วยที่ที่ที่ได้ที่ได้รู้จักคอร์สนี้นะครับผมแล้วก็เอ่อ ยินดีด้วยที่ที่ได้มาเรียนนะครับผมก็ก็ก็ คิดว่ามันก็จะเป็นประโยชน์กับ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 คนที่ใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม
อืมพี่ก็ยินดีที่ที่ได้เจอน้องๆ หลายๆคนก็ได้เห็นเด็กรุ่นใหม่ เพราะเราก็รุ่นเก่าเนาะพอมา <laughs> มา take course ก็ได้เจอเด็กรุ่นใหม่มีความคิดมีความกระตือรือร้นแล้วก็ เออเก่งกว่ารุ่นเก่าๆเยอะเลย อืม
ผมคิดว่าแบบว่าอย่างอันเนี้ยคือคือเป็นเพื่อนที่เออมีอะไรก็คือคุยกันหรือว่าแบบมีเรื่องอะไรเงี้ยก็คือคุยกันได้แบบก็คือเปิดเปิดความรู้สึกเปิดเปิดการเรียนรู้หรือว่ามีคำแนะนำก็จะมีหลายระดับนี่ก็คือความความประทับใจคือมีหลายระดับในตั้งแต่แบบเออน้องๆหรือกลางๆหรือว่าจะเป็นพี่ๆอย่างเงี้ยครับเราก็ได้ประสบการณ์ ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำรากเทียมแต่ยังได้เรื่องของการทำคลินิกเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆครับผม
ใช่ได้มีกลุ่มที่ปรึกษากันให้คำแนะนำกัน
อือฮึ
แล้วก็ได้ฟังอะไรแปลกๆใหม่ๆจากจากจากเพื่อนร่วมอาชีพเนาะอืม
มันเดือดมาก
โอ้โห อืมเกินคาดมาก
ครบปะเนี่ยเกินคาดมากอ๋อโอเค
อืม เอามากไงครบสามพอดี
<laughs> โอเค
ค่ะเรียบร้อย